สวัสดีครับ พบกับผมช่องอุดรโซล่าหนึ่งหกแปดนะครับ วันนี้จะมารีวิว ล่องแพอ่างน้ำพานนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน่าจะสั่งหยุดนะครับ ตอนนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสร้างคอมนะครับ ดูนะครับซบเซามากเลยนะฮะตอนนี้ มีแพครับจอดเรียงรายเลยนะครับหญ้าขึ้นเต็มนะครับโอ้เมื่อไหร่จะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้นะฮะนี่ครับหญ้าเต็มเลยนะครับซบเซาอ่างน้ำพานนะครับอำเภอสร้างคอมเนี่ยครับใครที่เคยมานะฮะตอนนี้แพจอดเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ ดูนะครับสถานการณ์บ้านเราถ้าเป็นอย่างนี้ยังจะเปิดประเทศอีกแล้วก็โอ้เมื่อไหร่จะกลับมาเหมือนเดิมฮะตอนนี้นี่ขอบารมีปู่รักสมรักษานะครับปู่วันนี้มาขอพรนะครับขอพรปู่นี่อ่างน้ำบรรยากาศดีมากเลยนะครับบรรยากาศเนี่ยอ่างน้ำพานอำเภอสร้างคอมนะครับ ดูแพนะครับเนี่ยจอดเต็มเลยนะครับฝั่งนี้ก็มียาวเหยียดเต็มหญ้าจอกแหนขึ้นเต็มนู่นครับฝั่งนู้นก็จอดเต็ม
ปวดเหี่ยวขอเหี่ยวเด้อป่วย
โอ้ยก็ไปเยี่ยวแฮง
ปวดเหี่ยวขอเหี่ยวฮะไปเหี่ยวไส
ดูหญ้าแหนเต็มเรือ
ขอเหี่ยวน้ำปูเดินเนี่ยขอเหี่ยวเด้อ
นั่งลงเลยล่ะมันสิเลี้ยวเห็นนี่นั่งลงยากันว่าบัดนี้เนาะ
บ้านบ้านห้างเนาะ
อ่างแล้ว
บ้านบ้านห้างเฮ้ย
ดูครับสภาพโอ้ ถ้ากลับมานี่ก็ต้องซ่อมกันยาวเลยนะครับนี่ ดู แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของอำเภอสร้างคอมนะครับตรงนี้ แพจอดจะเต็ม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  เละตุ้มเป๊ะเลย เมื่อก่อนคึกคักมากเลยนะครับเพตรงเนี้ยคึกคัก ล่องแพ นะฮะ นู่นแพยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ นี่ก็บันไดลงไปนะครับตรงนี้ แพเริ่มพังเริ่ม โอ้บันไดทรุดโทรมนะครับ นู่นฮะยาวไปถึงตรงนู้น โอ้ไปไม่ได้ครับกลัวสะพานหัก นะครับ ใครเคยมานะครับช่วยคอมเมนต์ช่วยกดไลค์ด้วยนะฮะ อ่างน้ำพานนะครับล่องแพ ขึ้นชื่ออำเภอสร้างคอมนะครับ ตรงนี้ นะฮะ ซึ่งคนอำเภอเพนอำเภอสร้างคอมหรืออำเภอใกล้เคียงจะรู้จักกันดีนะฮะตรงนี้เมื่อก่อน ช่วง ก่อนโควิดนะฮะช่วงนี้โอ้โหคึกคักมากเลยครับแทบจะได้ จองกันข้าม ข้ามเดือนเลยนะฮะจองแพตรงนี้ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับสุดลูกหูลูกตานะฮะแพ เวลานั้นเขาก็จะเอาเรือลากออกไปกลาง นะครับกลางแม่น้ำกลางอะไรแล้วแต่นะครับตรงนี้ครับนี่นี่ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่นะครับศาลปู่ตาอยู่ตรงนี้นะฮะในวันนี้ผมจะมาขอพรท่านนะฮะ วันนี้ รอครับรอคนพาทำพิธีนะฮะ นี่ครับ เศรษฐกิจซบเซานะครับโอ้ ดูรอบๆนะครับ อ่ายังไงผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในครั้งต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ